Toyota Baby Land Cruiser 2026 คือรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่นำเอาความแข็งแกร่งของ Land Cruiser รุ่นใหญ่มาย่อส่วนให้เหมาะสำหรับคนเมืองที่ยังต้องการความลุยและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวทันสมัยแต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Land Cruiser ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมกระจังหน้าอันโดดเด่นและล้อแม็กดีไซน์พิเศษ ภายในห้องโดยสารมาในโทนพรีเมียม เบาะหนังคุณภาพสูงแผงควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมหน้าจอสัมผัสและระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัยขั้นสูงของโตโยต้าที่ทำให้การขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้น แม้จะมาในขนาดกระทัดรัดแต่ Baby Land Cruiser ก็พร้อมลุยทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางออฟโรด เหมาะสำหรับผู้ที่รักการผจญภัยและสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร Toyota Baby Land Cruiser 2026 คือคำตอบของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความเท่ ความทนและเทคโนโลยีในหนึ่งเดียว ด้านหลังของ Toyota Baby Land Cruiser 2026 ถูกออกแบบมาให้ดูแข็งแกร่งและสง่างามในเวลาเดียวกัน สะท้อนถึงความเป็น SUV พรีเมียมสไตล์ออฟโรดอย่างแท้จริง ด้วยไฟท้ายแบบเลดทรงสี่เหลี่ยมดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกล้ำสมัย พร้อมกรอบโครเมียมที่เสริมความหรูหรา ฝาท้ายถูกออกแบบให้เปิดใช้งานได้อย่างสะดวก เหมาะสำหรับการขนของหรือใช้งานในชีวิตประจำวันรวมถึงกล้องถอยหลังและเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการจอดรถ โลโก้ TOYOTA ขนาดใหญ่ตรงกลางฝาท้ายทำให้ดูโดดเด่นตั้งแต่ระยะไกล กันชนหลังดีไซน์หนาและทนทานรองรับการใช้งานแบบลุยๆ ได้ดีไม่ว่าจะเป็นทางป่าทางดินหรือถนนในเมืองบวกกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนเสริมความปลอดภัยและความมีสไตล์ โดยรวมแล้วด้านหลังของ Baby Land Cruiser 2026 คือการผสมผสานระหว่างความเรียบง่าย ความแข็งแรงและความหรูหราได้อย่างลงตัวเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจทั้งดีไซน์และการใช้งานจริง ภายในของ Toyota Baby Land Cruiser 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ แม้จะเป็นรุ่นขนาดเล็กแต่ภายในให้ความรู้สึกกว้างขวางและพรีเมียม เบาะหนังคุณภาพสูงนุ่มสบายพร้อมระบบปรับอุณหภูมิเบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงสร้างบรรยากาศเหมือนอยู่ในห้องรับรองหรู การจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ เน้นความสะดวกในการใช้งานจริงพร้อมช่องเก็บของหลากหลายตำแหน่ง ไฟตกแต่งภายในแบบ Ambient Light ช่วยเพิ่มความหรูหราในยามค่ำคืน ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสะดวกสบายและมีสไตล์ Toyota Baby Land Cruiser 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลัง ให้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบหรือไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ ที่เน้นทั้งพลังขับเคลื่อนและความประหยัดน้ำมันในทุกการเดินทาง ระบบส่งกำลังอัตโนมัติแบบ 8 สปีดหรือมากกว่าช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหล นุ่มนวลพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD ที่ตอบสนองได้ดีในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นภูเขาโคลนหรือทราย ห้องเครื่องได้รับการออกแบบให้ทันสมัย สะอาดและดูแลรักษาง่ายพร้อมฉนวนกันเสียงที่ช่วยลดเสียงรบกวนเข้าสู่ห้องโดยสาร เครื่องยนต์ของ Baby Land Cruiser 2026 คือหัวใจสำคัญที่ทำให้รถคันนี้พร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยความมั่นใจและประสิทธิภาพสูงสุด